เขาเลย ของไหนของเครื่องไหน
ผมเห็นแลนมา ผมอยู่ในห้องน้ำผมอยู่ในโอ่งผมอยู่ในโอ่ง
อ่ะ เดี๋ยว ดักไปก่อนก็ได้
ผมนั่งอยู่ผมเห็นแลนมาหอดนี่แหละแต่ว่าผมยางมาหลัด ในหันนี้มีอยู่ ผมยางหาหมดเลย
มาในห้องน้ำนี่มาในโอ่งนี่ว่า
เอาจับ ไปเลยไปเลยแล่นเลย ไปสิแล่นหัวใส่ไป ไป เอามันสิเมื่อยออกไป ดักไว้ดักนะดักนะ เดี๋ยวมันแล่นซ่าแล้ว
คนไหน มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มามึงมามึง ออกมา
โดน
พามึง
แม่ง
ออกมา
ลงมาออกมา บอกแม่มึง ออกมา หมอบหมอบหมอบลงหมอบลง หมอบลงมา หมอบอยู่นะ อาแถวออก กางแขนออกเออ
แสบ
มันจะมีผู้เสียหายอยู่มึงแลนยิงกูหาแต่ยัง
ผมก็ยานแล้วครับมา
มึงแลนให้แต่กับคนมันหนีลมทำแลนออก
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอวอวอเจ็ดแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา หาคนหาคนก่อนหาตำรวจก่อน ไปกูตอนมึงแลนนี่บัดนี้
โอ้ยเนี่ยตากับยายเกือบข่อยกับบ่ใส่ข่อย
มาลุกมาบัดนี้
ตากับยาย
ลูกไปได้แล้วครับ
ไปยืนลุกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับถ่าย
บันแลนขึ้นแลนได้
ถ่ายอีกคนนึงก็ได้ ถ่ายรถก่อน
เดี๋ยวผมพาพี่กัน
เออ ไปแล่ที่นี่กูต่อให้ แล่ไปเลย ออกออกพี่ ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับร้อยเวรเด้อเพิ่นเห็นต่อเนื่องได้
หนูหนูหนูก็ลัดทางขึ้นเลย
เอาอีหลีเอายังเขายังว่าไง
เอาแต่ยางนอกยางในครับ
เอาก้อนหน้านั่น
ผมไม่ได้เข้ามาเอา
เป็นเป็นคนใส่เนี่ย
ผมเป็นคนบ้านหนองป่องครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นหลานแต่สวยไหม
เฮ็ดอาชีพยังนี่
ผมตกงานครับ
ตกงานตะกี้เฮ็ดหยังตะกี้เฮ็ดงานหยัง
ผมก็ไม่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับ ผมก็ว่าสิมาขุดสาไง
เออ
ลอกสา
รักษาแผล
ลอกสา พ่อใหญ่สวย
อ้าว
ตำรวจเล่นพาไปสัญญาณบ่เห็นบ่บอกหัวเลยนี่
ก็คือไปเอาของเขาเจ้าสั่น
จะเป็นไผขับรถก็ได้
ฮะ
เอาอยู่ครับผมเห็นอย่างในจักรยานนี่แหล้วผมว่ามีเงินผมตกงานอยู่
มันจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงครับถ้า
กลับมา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 
ถ้าผมเอาอะไรก่อนผมบ่มาอยู่หรอกครับ อันนี้ที่ที่ใกล้กันไหม
กลับมากลับมาที่แม่เมื่อกี้
อืม
ถ้าผมเอาผมเอามอไซค์ไปดีกว่าผมจะเอาที่นั่นยัง
โอ้ยรักเล็กขโมยน้อยเนาะ
เออ
นี่เราก็รักเล็กขโมยน้อย
ครับครับผมยอมรับเลย
รับรับรถไฟเพิ่นหลุดเด้อนั่น
โอ้ยประกาศแล้วครับ
จะ
จักรยานแล้วก็ยิบย่อยอันบ่หัวมีอย่างแน่
เออ แล้วตอนแรกพี่เห็นว่าตอนเหตุการณ์ตอนแรก
บ่บ่เห็น
เออ มีน้องคนที่ผู้หญิงเหรอเพิ่นเห็นเลยเนาะ
แมนแมน แมนคนที่อยู่ติดข้างๆนั่นล่ะติดที่ข้างเห็น
ครับ
แล้วก็ลุงจงเห็น
อ่าเออ
ลุงค่ำเห็น
เออ
มื้อนี้ผมยอมรับอยู่ว่าผมเอาเอาอย่างนอกอย่างใน
แล้วจักรยานเราไปใส่
จักรยานผมไม่ได้เอาไปจักรยานผมมีอยู่ไหม
แนะนำในในเป็นผู้พนักงานสอบสวนนะครับ
ครับครับ
เพราะมันเหตุเขาเนี่ยมันไป หาร้อยเวรสอบสวนก่อน ให้ร้อยเวรดำเนินคดีไปเลย
ครับครับ
ผมผมมีหน้าที่หน้าที่ควบคุมในสำนีเด้ ผมไม่มีผู้เสียหายแล้วไปผมกับ ต้องมีผู้เสียหายครับต้อง
ของบอกเฮือนใด
เออบ่พี่เห็นอยู่ไทยตอนแรก เห็นมัน
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่
ครับ
หน้าข้างบ้านมาย่างไปบอกว่า
เออ เออ
อ่า มันขามหัวยกของขามหัวออกไปทางหลังเด้อว่าสั่น
ยกนี่ยังไป
เห็นแต่เป็นกระสอบเขาก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ค่ะ เขาอยู่หันเขาบ่กล้าไปใกล้
เออ เออ
ก็เจ้าก็เลยสวนออก เข้ากับขี่รถตามไปมันบ่ทันหรอกค่ะ แต่ไปเบิ้งนั่นคือรั่วก็จะล่มละ
อ่า
บัดนี้ข้างๆนั่นก็คือห้อยห้อยเท้ายางตีนเท้าออกไหมคะ
ครับ
จ้ะ อ่า ส่วนของเนี่ยจะเข้าจะบ่เห็น แต่ที่แน่ๆคือจักรยานคันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็พวกอะไร
อ่า
ค่ะ เพราะมันเป็นเครื่องซ่อม
ครับ เออแล้ววันที่มาอีกรอบสองว่ามานี่
มือมือนี้คือรอบสองค่ะ มือนี้รอบสองที่ยกไป
เออ
รอบแรกได้จักรยานไป
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วมานี่มันมานี่มากมากเขามาเมืองใด
อ่ามือ วันวันก่อนนั่นค่ะ เพิ่นเพิ่นมานี่ล่ะเพิ่นหลุดประตูผิดทาง
อ๋อ
หมาไล่สวนไปเพิ่นก็เลยลงไปกลางทง
อ๋อ
ไปโยกแผงโซลาร์เซลล์
อืม
หน้าหน้าผู้เพิ่นเห็นน่ะเพิ่นนํไปแล้ว
เออ
มันกำลังยกอยู่เพิ่นเลยว่าห้วยนี้ค่ะแม่สิมายกเอาหยังของเพิ่นมาสั่น
เออ
เพิ่นก็เลยหนีขึ้นไปทางเทิงค่ะ ก็
อืม
ก็บ่ได้นั่นรอบค่ำมาอีกเพิ่นย่างออกสวนมาข้างหลังหมาไล่อีกเพิ่นเลยบอกว่า
ครับ
ผมขอผ่านทางนี้เด้อครับว่าสั่นเฮาก็บ่รู้ว่าอันนั้นคือขโมยค่ะ
อืม อืม
มันก็ผ่านออกไป แต่ว่าชุดที่เว้านั่นคือใส่ชุดมื้อเช้าที่ไทบ้านเพิ่นเห็นว่าใส่เสื้อนี่แบบนี้จังซี่
ครับ
ค่ะย่างสวนออกไป ซึ่งเฮาเห็นแต่เฮาก็บ่ฮู้ค่ะว่าเป็นขโมย
อืม
แต่คำมาเขาไปเบิ่งในสวนคือจักรยานหายไปแล้วจ้ะ
อืมครับนี่ยังสูญหายนะครับ เสียหายนะ
ที่เห็นมีจักรยาน
อ่ะ
ชัดเจนแต่ว่าอย่างอื่นก็
ครับ
บ่มั่นใจว่ามีพวกเศษเหล็กเศษเหล็กนิดน้อยๆแต่ว่าพวก ปั๊มปั๊มน้ำปั๊มหยังก็ยังอยู่
อ๋อ หมองใดที่มันไปเอาอยู่หมองใดครับ
ยังอยู่ อ่าอยู่หม่อง หม่องอ่าเก็บของอยู่อยู่ต้นต้นมะขาม มีต้นเดียวแหละอยู่ในสวน อยู่ท้ายสวน
อืม ครับ ที่
แล้วก็เห็นห้อย เห็นห้อยแกจูง
อ่ะ
ห้อยหล่อจักรยานจูงออกไป
ครับ
อยู่หัวมุม จะมานอนเป่าอยู่หลายมือ สองมือสามมือ กับบ่เห็นกลับเมื่อบ้านสองมือมั้ง บ้านสองมือน้องน้องสาวเลยโทรไปนำว่า พ่อก็เลยนำมามือนี่แหละ
อืมก็มาเห็นเลย
<laughs> เห็นเลย เห็นนำกัน